ครับผมสวัสดีครับผมอ่าภารกิจตอนเช้านะครับ สิมา ส่งยาประสานน้ำนมงัวนะครับ โดยการวิธีการกรอกนะครับ ตอนเช้านะครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะครับที่เฮาเฮ็ดนะครับ นะครับ มีนี่นะครับมียานะครับ ยา ประสะน้ำนมวัวตาพระรามนะครับอ่า หนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับไข่ไก่สองฟองนี่นะครับไข่ไก่ ไข่ไก่สองหน่วยของเขานะครับนี่ ยาสองช้อนเอ้ยยาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับนี่ ยาหนึ่งช้อน แล้วก็ขยำกับน้ำตาล ขยำกับน้ำตาลนะครับกับน้ำตาลกับน้ำตาลห้อนธรรมดาเนี่ยนะครับนี่นะครับ ผมก็ใส่ซ้อนหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่ใน ยาเพิ่นบ่ได้บอกนะครับว่าใส่หลายปานใดผมก็ใส่ซ้อนหนึ่งซ้ำยาเลยนะครับ ต่อไข่ใส่แล้วก็ ตีผสมให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ไข่ยาแล้วก็น้ำตาลนะครับ พยายามหาแก้วใหญ่ๆสี่นะครับนี่ แล้วก็สมกับประมาณนี้นะครับเพราะว่ายามันเป็นยาคุณมันตีบ่ค่อยเข้ากันดีปานใดมันจะเป็นตะกอนนะครับ ของผมใส่แบบวิธีสลิงฉีดเอานะครับใส่สลิงฉีดเนาะ สลิงกรอกครับว่าไม่สลิงฉีดไปเลย นี่นะครับเอาตีจนกว่ามันสิละเอียดเลยครับอันนี้ผมตีมาอ่า ได้สักพักหนึ่งแล้วครับอันนี้ไข่สองหน่วยนี่คือสาธิตเนาะครับเพราะว่า อันไข่ เอาตอกไข่ก่อนแล้ว มาไทยประทันนะครับนี่นะครับนี่ก็ของหัวหน่อยนะครับนี่นะครับ อ่า สลิงนะครับ นี่เอาใส่กรอก นี่นะครับ ประมาณสองสลิงเนาะครับไข่สองหน่วยที่เขาเคยกรอกมานี่ครับ จับงัวผู้หนึ่งจับงัวไว้แล้วก็ขีดเขาคางกับพุ่งแก้มนะครับสองสลิง ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับอันนี้คือชุดเตรียมไว้นะครับชุดเตรียม ชุดเตรียม ส่วนนี้ก็จะเป็นนมงัวครับจะไปกรอกนะครับแต่ว่าตอนนี้คือมัดแม่มันให้มันให้ลูกมันกินนมก็ครับอันนี้อาหาร นะครับ โปรตีนยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกับห้ำ ห้ำอ่อนนะครับไปเห็นงัวน้อยนะครับ ไปเห็นงัวน้อย คนละโตเลยครับบ่บ่แม่นบ่แม่นโตที่แม่มันกินนมนะครับ คนละโตครับ สำหรับงัวน้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผูกแม่มันไว้ให้ลูกกินนมอยู่เนาะครับก็น่าสิ ถึงสิบนาทีแล้วล่ะ สิบสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเนาะไอเทพเนาะ สิบยี่สิบแล้ว
ละโดนแน่
ครับโดยประมาณนั้นนะครับแต่แม่มันก็ยืนนิ่งอยู่ครับลูกมันก็ยังกินอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาอ่า นมมากรอกขวดนะครับ ยามันเป็นกินแห้งนะครับกินเป็นยาผงนะครับ ติดไม้ติดมือนะครับ ครับนี่นะครับนมนมมันนี่อ่า จากเมื่อวานนะครับเมื่อวานที่เขา ชงเหลือไว้นะครับ ชงชงหลายอันนี้คือแช่ตู้เย็นไว้นะครับแช่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่งบ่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 เสียนะครับบ่บ่บ่เสียบ่เสีย เพราะว่า เช็คเบื้องแล้วนะครับ นะครับ กรอกใส่ขวด เอาออกจากตู้เย็นมากะมาตั้งไว้แล้วก็ อันนี้ก็อุ่นน้ำแหน่จักหน่อยครับอุ่นก็ได้ ให้มันคลายความเย็นนะครับ เพราะว่ามันเย็นหลายๆมันก็ อย่างงัวหน่อยมันอันนี้เนาะ อันนี้เอาไปแช่น้ำไว้อีกก็ถือว่า อุณหภูมิปกติคือน้ำเย็นอยู่ครับบ่ บ่แม่นอ่าอุ่นๆเนาะครับเนาะถ้าเบิ่งว่างัวจะมีปฏิกิริยาไหนครับเพราะปกติงัวมันกินนมจากเต้าแม่มันเนี่ยมันสิอุ่นเนาะครับ เพราะมันออกมาจากร่างกายนะครับ นี่นะครับตอนเช้าตอนเช้าคือ เตรียมไว้ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันได้กินนมแม่มันอยู่ มันกำลังกินนมแม่มันนะครับ เขย่าตะกอน อยู่ท้ายขวดนะครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยผมก็จะไปปล่อย ไปปล่อยแม่มันแล้วครับเดี๋ยวขอล้างไม้หลังมือ ปล่อยเลยปล่อยเถอะปล่อยเลยเนาะโดนเหรอ
ปล่อยแม่มันน่ะ
เออ ก็บอกกับกับ
เออ
เงี้ยไปคือเก่าแหละแต่ว่า
ปล่อยเลย
ปล่อยนี่ค่าลูกมันจะได้กินนมนะ
อืม
มันเริ่มพ้นละ ก็บ่พ้นหรอกว่ากับลูก ลูกกับปากจ้อไว้ให้กินอยู่บ่ นะครับตอนนี้ก็ลูกกับปากจ้อไว้แล้วก็กินอยู่ครับเดี๋ยวอีกสักน้อยก็ได้ โอเคครับเดี๋ยวพาอยากไปเบิ้ง นะครับ เตรียม นมไปให้ลูกงัวนะครับ ต้องเสาไกลกับหลายบุญไว้แน่จักหน่อยเนาะครับ ที่เดิมนะครับ บ่ทันมีไม้กันสั้นนะครับเดี๋ยวจะไปซื้อไม้กันสั้นมาอยู่นี่นะครับ งัวมันก็เสียลูกมันกินนมประมาณนี้นะครับ นี่คือผูกไว้นะครับผูกไว้ตอนเช้า เป็นหยังคือต้องผูกที่เพราะว่างัวมันถีบนะครับมันถีบลูกมันนำ เขาก็บ่รู้ว่ามันสิ จังใดเนาะ ก็เลยต้องผูกไว้นะครับคันผูกไว้นี่บ่ถีบเนาะครับ คันปล่อยให้กินเองบ่ได้เนาะครับเพราะวนกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ปล่อยไว้กินเกือบ สิบยี่สิบนาทีแล้วล่ะครับ ไก่กันเห็นคนยางมาน้ำกับมาน้ำเนาะครับไก่เนี่ยลืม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 มานะครับ ได้กินห้ำเนาะครับไก่กินห้ำน้ำงัว เราจะพาไปเบิ่งไก่นะครับเตรียมของไว้ เดี๋ยวจะเอาแปรงมาลูบหัวแม่มันนะครับบ่ให้มันเครียดนะครับ บ่ให้งัวเครียด ไว้ในนี่ครับ เอ๊บ นี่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 เดี๋ยวขออนุญาตเอาแปรงนะครับแปรงซักผ้าเขานะครับ นี่นะครับ คืองัวมันจะกิน งัวมันกินอยู่แล้วก็นี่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 ต่อย นี่นะ งัวมันก็กินอยู่แล้วก็มันก็ยืนให้ลูกมันกินอยู่ก็บ่ทันปล่อยมันปานใดเนาะ แล้วก็ให้ลูกมันนั่น อิ่มหรือจังใดก่อน เพราะว่ามัดมันไว้นะครับ นี่แล้วครับภารกิจตอนเช้าก็สิประมาณนี้นะครับ แปลงนี่คือเสริมซื่อๆเด้อครับปกติก็บ่ได้เฮ็ดดอก บางก็เฮ็ดเนาะครับ ทั้งภารกิจที่เฮา ส่งนมส่งหยังให้แล้ว บ่ให้แม่นมีความเครียดนะครับ ตามที่เขาบอกมาเนาะครับเขาก็บ่รู้คือกันนะครับ แต่ที่นี่เขาก็สิปล่อย ปล่อยงัวแม่ไปกินหัวอาหารแต่ว่าบ่ได้ปล่อยเสียเขาเนาะครับเฮ็ดงานไว้นะครับบัดนี้เขาก็สิอ่าป้อนนมลูกงัวนะครับ นมลูกงัวก็จะเป็นการ ป้อนนะครับ ลำดับนี้ก็คือเขาให้งัวมันกินห้ำกับหัวอาหารให้มัน เบิดก่อนเนาะครับเพราะว่าคันกรอกยาแล้วมันไม่กินยามันสิบ่กินเนาะครับ มันเอ่อหมายถึงว่ายาเข้าปากมันแล้วมันติดปากมันมันบ่กินจังซี่นะครับ เขาก็เลยต้องปล่อยให้มันกินห้ำกิน หัวอาหาร ก่อน เขาจึงค่อย กรอกยาที่หลังนะครับ เพราะว่าบ่สั่นแล้วมันสิบ่กินนะครับมีแต่ เสีย ยายาออกมาคายยาออกมานะครับ นี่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  หางงัวน้อยก็แกล้งอยู่แสดงว่าก็ได้กินเรื่อยๆอยู่นะครับอ่าอ่า งัวกับพ่อ ก็คือว่าเป็นอย่างคือบ่ อ่าส่งนมให้กินตลอดโลดบ่ได้เนาะครับอย่าย่านน้อยนุ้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 ยย่านลูกมัน ลืมหัวนมแม่เนาะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นน้ำเนาะครับ นุ้ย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  เพื่อเป็นการกระตุ้นให้งัวมันมี น้ำนมเนาะครับ เพราะว่าคันบ่ให้มันดูด มันก็สิ บ่มีการกระตุ้นน้ำนมเนาะครับ ดูดมื้อละสองเที่ยเนาะครับเช้าแลงเนาะครับ แต่ว่ายามเว้นนี่บ่ได้กินเนาะครับนุ้ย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 ขอแต่ว่าอย่าถีบลูกก็เป็นพ่อเนาะครับเพราะว่า ไอ้ลูกมันดูดกระตุ้นหัวนม บ่ถีบลูกก็โอเคแล้วครับส่วนมากมันสิถีบลูกนะครับก็เลยต้องได้มัด นุ้ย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  อายอายอาย อายอายอาย น่าสิ พอแล้วนะครับโดนเติบแล้ว ยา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 ย เดี๋ยวผมจะปล่อย ยายายาย ปล่อยเข้าแม่มันย่านๆนะครับให้มันไปกิน หัวอาหารนะครับ นี่นะครับ คือความหมายคือให้มันกินหัวอาหารก่อนนะครับ โอ้ ไกลบ่ได้นะครับ กินอยู่แถวนี้นะครับ คือผมไม่อยากเข้าไปของหันมันมีให้นะครับ เดี๋ยว จากนี้ก็จะเป็นการต่อด้วยการป้อนนมงัวนะครับป้อนป้อนนมนะครับจากนี้ งัวก็เสียงัวกินแม่มันนี่กินห้ำเบิดก้อนนะครับแล้วก็ค่อยมากรอกยาที่หลัง ที่นี่ก็จะเป็นการป้อนนมงัวนะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อไปสิเป็นป้อนนมงัวกับกรอกยานะครับผมเดี๋ยวติดตามกันนะครับ